ค่ะ เจอกันอีกแล้ว ก็วันนี้นะคะก็มีคนถามไถ่เข้ามาเยอะเหลือเกิน ดูคลิปโน้นคลิปนี้จาก YouTube ถามว่าอยากกินเบียร์วุ้นน่ะ ต้องทำยังไงบ้าง วันนี้นะคะเราก็เลยมาลองสาธิตวิธีการให้ดูแล้วกันนะคะ เพราะว่าเราก็ไป search หาแหละจากใน Google จากใน YouTube คนนู้นก็บอกว่าอย่างนั้นคนนู้นบอกว่างี้เราก็ลองเอามาทำดูว่ามันจะได้ผลหรือเปล่านะคะ วันนี้อุปกรณ์ไม่ใช่สิ สิ่งสำคัญของเราก็คือนี่ค่ะ เบียร์ คุณสามารถใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ก็วันนี้เราก็ใช้ ลีโอนะคะ เบียร์ไทยนะคะราคาถูกนิดนึง
แต่คิดค่าโฆษณานะยาย
โอเค อีกอันนึงก็คือแก้วค่ะ ไว้ใส่เบียร์วุ้นของเรานะคะ วันนี้ใช้แก้วไฮเนเคน <laughs> นะคะ แล้วสูตรนะ บางสูตรเขาก็บอกว่าให้เอาไอ้ขวดเบียร์เนี่ย ไปไปไปจุ่มน้ำก่อน แล้วก็ค่อยให้เอาไปแช่ในตู้เย็นสักประมาณครึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงก็แล้วแต่ตู้เย็นของท่านนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ย เราย้ายจากคอนโดมาทำที่นี่มาทำที่บ้านนี้เพราะว่าคอนโดตู้เย็นมันกากค่ะ มันไม่เป็นวุ้น แล้วก็อีกอันนึงดิฉันก็ไม่ได้ทำเองค่ะ มีผู้เชี่ยวชาญในการทำเบียร์วุ้นวันนี้นะคะ ขอเชิญพบกับแขกรับเชิญพิเศษ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพิธีกรหรือยังสวัสดีค่ะ
ลืมไปลืมสวัสดีพิธีกรนะคะ วันนี้มีอุปกรณ์มานะคะ
อ่าเชิญค่ะเชิญ
เหรียญสิบบาท แล้วก็ดูอุปกรณ์อ่า
อุ้ย
ตรงนี้นะคะ
ต้องบอกวิธีการท่านผู้ชมก่อนนะคะ ว่าจากไอ้ขวดเบียร์ขวดเนี้ยเราต้องทำอะไรยังไงบ้าง
อ่าตามมาเลยนะคะ เราก็ต้องเอาขวดเบียร์นี่นะคะ มาใส่ที่ตู้เย็นแบบนี้นะคะอ่าเป็นเวลาสักครึ่งชั่วโมงอ่า
ไม่ต้องสูงมากก็ได้
ตรงนี้นะคะ
ปวดตา
เรามาดูผลที่ได้นะคะ ก็จะมาเป็นขวดนี้
เอาต้องบอกด้วยใช่ไหมคะว่าเป็นตู้เย็นต้องแบบอย่างเงี้ย no frost
The first.
อ่า
ประหยัดไฟเบอร์ห้า
โอเคค่ะ อ่ากลับมาดู
ดูนะคะ ดูส่วนบนแล้วก็ลองเช็คดูกับหัวอ่ากับกับดูนะคะ พอเริ่มขึ้นแล้วเราก็ใช้เหรียญนะคะเคาะลงไปค่ะเคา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 ะแล้วก็กลับขึ้นมาอ่าก็จะเริ่มมีนี่ตรงนี้นะคะวุ้นเริ่มขึ้นมาแล้ว
เห็นไหมคะเอียงเอียงเข้าหาเห็นไหมคะท่านผู้ชม
ส่องไฟส่องไฟส่องไฟ
ส่องไฟส่องไฟนี
มันเป็นเกล็ดเก่ล็ดค่ะอืมอันนี้เนื่องจากเรารีบถ่ายทำนะคะ เราก็แช่ไว้ไม่นานคือ
เคาะอีกไหมเคาะอีกไหมเนี่ย
พอแล้วค่ะพอแล้ว
คือถ้าอยากได้วุ้นมากกว่านี้ก็ต้องแช่นานๆใช่ไหมคะคุณลิลลี่คะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วอ่าแล้วเราก็มาเปิด
อ่า ดิฉันก็ถือแก้วมาตลอดตลอดอ่ะกินกับเขาตลอด เปิดออกมาแล้วนะคะอ่ะอ่ะเทค่ะวุ้นจริงป่ะอุ้ยวุ้นน้อยๆค่ะแอบเขย่าเขย่าไม่วุ้นมากเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ถือว่ามันโอเคอยู่นะคะนิดนึงสงสัยจะได้ถ่ายใหม่หรือเปล่าคะ <laughs>